ถึงแม้ว่าต้นเบาบับจะจัดเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อายุยืนนะครับท่านผู้ชมครับ800กว่าปีเลยนะครับ ในไอ้ต้นเบาบับนี่นะฮะ แต่ด้วยความที่เป็นไม้เนื้ออ่อน ที่ภายในลำต้นเนี่ยเก็บกักน้ำไว้ได้อย่างดีเมื่อถึงเวลาที่ต้นเบาบับจะตายลงไปเนี่ยนะครับ ทั้งต้นนี่นะฮะ มันจะยุบลงมาเลยนะพังลง แล้วก็ไม่เหลืออะไรเลย มันเป็นการทำลายตัวเองท่านเห็น อะไรที่เขาทำ โรงงาน ไฟฟ้านิวเคลียร์ไหมที่เขาระเบิดกันนะที่ดูกันในคลิปนี่แหละนะฮะแบบนั้นแหละครับระเบิดตูมแล้วก็จะยุบลงแบบนั้นแต่มันไม่เร็วขนาดนั้นนะฮะมันจะค่อยๆยุบตัวลงจนไม่เหลืออะไรเลยครับเหลือแต่พื้นดิน มันย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ยเป็นอะไรไปเลยดีเลยฮะ เมื่อเขาหมดอายุขัยนะ ซึ่งตรงนี้ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไม ชาวพื้นเมืองมาดากัสการ์จึงเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่วิเศษสำหรับพวกเขา เห็นไหม แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นครับ ความลับอยู่ที่ผลยาว รีสีน้ำตาลแห้งๆคล้ายๆกับหนูตายเนี่ย อีกหนึ่งชื่อที่มาของชื่อต้นเบาบับเนี่ยเขาเรียกกันว่า Dead Rat Tree Rat แปลว่าหนูฮะ Dead แปลว่าตาย Tree แปลว่าต้นไม้เนี่ย เขาเรียกว่าต้นไม้หนูตาย ผลข้างในพอเราแกะเปลือกออกมานะครับเวลาแห้งแกะยากหน่อยนะ ผลภายใน อาจจะดูไม่สวยแต่ผมเอาลองมาชิมแล้วนะมันจะออกเปรี้ยวๆเนื้อนุ่มๆนวลๆลิ้น วิตามินซีดีมาก รู้ไหมว่าเนื้อข้างในของผล เบาบับ อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารทางวิตามินซี มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีเส้นใย และแร่ธาตุที่สำคัญหลายชนิด รวมถึงโปรตีน ที่สามารถย่อยง่าย และจากหลายผลการวิจัยเกี่ยวกับคุณค่าทางอาหารของผลเบาบับ เนื้อหุ้มเมล็ดภายใน ผลไม้ชนิดนี้ เขานำไปแปรรูปครับ เป็นเบาบับ powder นี่ที่ทำให้เป็นผงนี่นะครับ ในอาหารเมนูเพื่อสุขภาพหรือเครื่องดื่ม หลายเรื่อง ช่วยในการลดน้ำหนัก ปรับสมดุลของน้ำตาลในเลือด ลดอาการอักเสบ และเพิ่มประสิทธิภาพของระบบย่อยอาหารด้วยได้ดีมากเลยแหละ ต้นเบาบับขึ้นได้ทั่วไปในท้องถิ่น ไม่ได้ถูกปลูกพื้นที่เกษตร หรือเฉพาะคนที่เพาะปลูกเท่านั้น ผลเบาบับที่แก่จัด แล้วก็ร่วงลงมาเนี่ยแต่เดิมชาวบ้านพวกมาดากัสการ์เราจะเก็บนำไปขายตามตลาดท้องถิ่นนะ ซึ่งในปัจจุบันนี่ผงเบาบับมีการนำไปแปรรูปทางอุตสาหกรรมอย่างแพร่หลายในมาดากัสการ์และก็ถูกส่งไปขายทั่วโลก เจ้าชายเกษตรบอกเลยบอกทั่วโลก และประเทศที่ใกล้เคียง ผลเบาบับจึงถูกขายส่งไปยังผู้ประกอบการโดยตรงเลย เขาบอกว่าต้นเบาบับนั้นเป็นพืชท้องถิ่นหลักที่ผูกพันกับพวกมาดากัสการ์ทั้งเรื่องการพึ่งพาอาศัย ความเป็นอยู่ อาหาร รายได้ และความศรัทธา ความเชื่อ สามารถเข้ามาชมต้นจริงและความน่าทึ่งของต้นเบาบับได้นะครับ ที่สวนลุงเชียนนี่เองนะฮะ ติดต่อสอบถามมาที่เจ้าชายเกษตรนี้ได้เลยนะครับ 098-428-8840 ท่านผู้ชมมาเถอะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรแวะมาเยี่ยมชมมาดูแล้วผมจะสาธยายให้ฟัง พาชม ต้นเบาบับเนี่ยเขาเรียกว่าต้นมหาสมบัติ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้นทั้งรากทั้งใบ เรียกง่ายว่าทุกส่วนก็แล้วกัน ต้นเบาบับเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนเป็น800 ปีเลยทีเดียวท่านผู้ชม นับว่าเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกต้นหนึ่งเหมือนกันนะ ลำต้นที่ใหญ่โตมโหฬารเนี่ย รูปทรงแปลกตา กักเก็บน้ำเอาไว้ได้อย่างมหาศาล ย้อนกลับมาตรงถิ่นกำเนิดสักนิดหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดอยู่ในหมู่เกาะมาดากัสการ์ของทวีปแอฟริกา จัดอยู่ในวง Bombacaceae นะหรือบางคนอาจจะเรียกว่า Bombacaceae ก็ได้นะครับสำหรับต้นเบาบับที่นิยมปลูกจะมีอยู่2ชนิด มี2ชนิดครับ ได้แก่ Adansonia digitata Adansonia digitata เนี่ยเวลาเราไปซื้อต้นบอกต้องการ digitata ถ้าไม่รู้ก็บอกว่าต้นอ้วนๆ digitata คือต้นมันอ้วนนะฮะถ้าเป็น Adansonia sabiel นะฮะอันนี้จะเป็นต้นที่มีความสูงนะครับลำต้นมันจะสูงนั่นเองจำไว้นะถ้าบอกอันนี้เบาบับซาซาคือต้นสูงถ้าบอก digitata คืออ้วนเตี้ยนะครับและสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของต้นเบาบับที่กำลังได้รับความสนใจคืออะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชมครับ ทุกส่วนของต้นสามารถนำมาใช้ประโยชน์เป็นยาป้องกันและก็รักษาโรคได้อย่างดี จึงได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้มหาสมบัติ ไม่ว่าจะเป็นเปลือก กิ่งก้าน ขนาดใหญ่มีคุณสมบัติกันไฟและยังสามารถนำเอาเส้นใยมาทอนะทำเป็นเชือก และเสื้อผ้าใช้งานได้เห็นพวกมาดากัสการ์ที่เขาใช้แล้วก็ วิ่ง ทนสบายเบานะครับ ส่วนใบใช้ปรุงอาหารและก็เป็นยารักษาโรคอย่างที่ผมได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ เราย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงว่าใบเนี่ยใช้ปรุงอาหารและก็เป็นยารักษาโรค สามารถทานได้ทั้งสดและนำไปต้มมีสรรพคุณช่วยบำรุงผิวพรรณผมกินอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ใครที่เป็นความดันเป็นเบาหวานเลยเอาใบสดๆมากินได้ ส่วนลูกหรือว่าผลของต้นเบาบับเนี่ยเขาเรียกว่าขนมปังลิง เนื้อข้างในสามารถนำมารับประทานได้ดี มีวิตามินซีสูงเนี่ยผมกินผมเคี้ยวมันจะเปรี้ยวนิดๆคล้ายๆมะขามนิดๆท่านผู้ชมครับคล้ายๆมะขามที่สุกออกรสเปรี้ยวนะฮะ ส่วนเมล็ดนะ ใช้รับประทานสดเลยเคี้ยวเลยครับหรือเอาไปคั่วแทนกาแฟแล้วก็มาโขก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 แล้วก็ทำเป็นกาแฟได้เลย น้ำมันที่ได้จากเมล็ดของเบาบับเขาใช้เป็นส่วนผสมในการบำรุงผิวมาทาเห็นไหม ในสารคดีที่เราดูกันนะเขาเอาอะไรมาโขกโขกแล้วมาทาทากันเห็นไหม พวกมาดากัสการ์น้ำมันจาก เมล็ดของเบาบับนี่แหละครับ ทำให้ผิวของเราเต่งตึง ใครอยากเต่งตึงเต่งตึงต้องจัดเลย น้ำที่บีบออกมาจากรากและก็ลำต้น ของต้นเบาบับเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็นยาชูกำลัง เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศนะฮะอันนี้ไม่ได้ขายของนะฮะอย.นะครับกสทช.ช่วยพิจารณาด้วยนะฮะเวลาดูรายการผมฟังให้จบให้เข้าใจนะครับ แล้วมีสรรพคุณในการแก้ร้อนใน แก้โรคมาลาเรีย โรคกระเพาะ ต้นเบาบับที่มีขนาดใหญ่ๆฮะ ลำต้นข้างในเนี่ยมักจะกวง นะครับ ทำให้สัตว์และมนุษย์สามารถ ใช้เป็นที่พักพิงกันแดดกันฝน เป็นที่เก็บน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ หลายๆคนนี่เนี่ยถ้านำไปปลูกนี่นะผมบอกเลย ต้นเบาบับเนี่ย มีประโยชน์จริงๆไม่ได้ส่งเสริมการปลูกและไม่ได้รับซื้อ เราพูดด้วยความสัตย์จริงว่าเราไม่ได้ส่งเสริมการปลูกและก็ไม่ได้รับซื้อนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้รับซื้อ ใครฟังคิดว่ามันมีประโยชน์ก็นำไปนะฮะนำไปปลูกได้นะครับสรรพคุณทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เล่ามาแล้วก็ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเนี่ยพิจารณากันเอาเอง นะฮะ ชมรายการแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะตามไปด้วย ท่านก็จะได้รู้ว่าโอ้ประโยชน์มันมีเยอะจริงๆนะครับ ขอขอบคุณคุณพิก้าจัง ที่เขียนสคริปต์ แล้วก็เอาข้อมูลมาให้ แล้วก็เรียบเรียงภาพอย่างสวยงามให้ ขอขอบคุณจากใจเจ้าชายเกษตรจากเสวนาภาษาเกษตรด้วยนะครับ คุณพิก้าจังนะครับ